อ่ะก็ พบกับช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะฮะ วันนี้ก็ตื่นเช้าเลยนะนี่ก็ประมาณ7 โมงนะฮะ7 โมงนะครับ ก็ เป็น คลิปนะฮะส่งท้ายนะครับ ของการเที่ยวเหนือของพี่กิ๊กนะฮะ1 อาทิตย์นะครับ นะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ ม่อนเงาะนะฮะม่อนเงาะ นะฮะม่อนเงาะ ลานกลางเต็นท์ป้าต้อยนะฮะลานกลางเต็นท์ป้าต้อยที่ดังอยู่ใน TikTok นะฮะ แล้วก็อยู่ใน อะไรหลาย ๆ ที่นะฮะเกี่ยวกับการกางเต็นท์นะฮะวิกกี้ก็ได้ มาแล้วนะฮะ สูงครับที่นี่สูงสูงนะ สูงนะฮะเอาง่ายว่า สูง สูงกว่าน้ำทะเล 1,200 ฟุตนะฮะ ถือว่าสูงเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศก็สวยนะฮะ ทางขึ้น ก็ค่อนข้างชันนะฮะแต่เป็นทางปูนทั้งหมดนะฮะใครจะมาก็ ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับในการขับรถนะครับ รถ การที่จะมาเที่ยวเขาเนี่ยผมบอกเลยนะ เครื่องต้องดีเบรกต้องดีนะฮะขนาดรถผมเนี่ย รถตู้โมงน้อยเนี่ยเบรกหน้าหลังนี่แอดเลสนะ ผมลงจากดอยอินทนนท์มาเนี่ยผมไม่ได้คนพื้นที่นะเบรกผมหายผมตกใจเลยนะ ผมนึกว่าเบรกผมแตกแล้วนะก็โทรถามช่างนะช่างบอกว่าเบรกมันร้อนพี่จอดสักพักเดี๋ยวก็หาย ใช่ครับก็จอดสักพักก็กลับมานะ นี่นะฮะก็คือสำคัญนะฮะ นะครับ ก็ ลานกางเต็นท์ป้าต้อยเป็นแบบไหนยังไงนะฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูไปเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะฮะนี่ก็เป็นทางเข้านะฮะ ทางเข้านะก็มีเพื่อนพี่น้องมากางนะฮะ นี่ฮะ รถเตี้ยมาได้ครับ รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์มาได้ฮะ นี่ฮะมาดูนะฮะ เนี่ยมาสู่เข้าลานนะฮะ พี่ก็อยู่ต้นๆของลานนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ แดดเริ่มออกนะฮะ เนี่ยจอดนะฮะนี่ฮะ เราก็อยู่กันแบบว่า เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ไม่ได้นอนเต็นท์นะช่วงนี้ เพราะว่ามันหนาวฮะก็เลย ไม่ได้นอนหลังคาเต็นท์ผู้ผิดฮะไม่ได้นอนบนหลังคานะฮะ มากางเต็นท์กันนะข้างบนมันหนาวก็เลยนอนกลางข้างล่างกันนะ ฮะ นี่ก็เต็นท์พวกเรานะ นี่ก็เต็นท์ผู้จัดการเช่านะนี่นะฮะ ลานกางเต็นท์ป้าต้อยนี่ ยาวนะฮะยาวใหญ่กว้างนะฮะ พื้นที่ประมาณ100 กว่าไร่นะ นี่100 กว่าไร่นะ อันนี้ก็ นี่น้องแอนนะฮะ อันนี้ก็ลูกชายก็ยังหลับอยู่
นอนป้าต้อยนี่เหรอ
เป็นไงน้องแอนเป็นไงบ้างคลิปนี้ข้างบน
ฟินมาก
ฟินไหม ฟินไหม
ฟินมาก
ฟินเลยเหรอสวยไหม มายิ้มฟันเหยินมานะ เวลาน้องแอนก็ฟินก็ฟันก็เย็นๆนะ นี่นะฮะ เพื่อนพี่น้องนี่ก็มากางเต็นท์ด้วยกันนะก็มารับ นะโอ้ยสวยจริงๆนะ ทะเลหมอกนะครับมีเห็นไหมขาวๆอะ ขาวๆทะเลหมอกนะ ทะเลหมอกนะครับ สวยจริงๆฮะที่นี่นะ นู่น ให้ดูนะ นู่นตรงนู้นนะนู่น ฝั่งนู้นนะห้วยกุบกับนะห้วยกุบกับนะ แล้วก็ ดอยหลวงนี่จะอยู่นู่นเลยสูง สูงสูงเลย ดอยหลวงเชียงดาวนะนู่น ที่ผมชี้นู่น ยอดนะ แล้วก็ผาสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นี่ผาสามเหลี่ยม นะฮะ แล้วก็มีดอยอินทนนท์นู่นเลย ดอยอินทนนท์นะที่ไปพักมา คืนแรกนะดอยอินทนนท์นะโอ้ย ที่นี่สวยครับ สูงกว่าน้ำทะเล 1,200 ฟุต คิดดูครับพี่น้อง โอ้ยเป็นอีกหนึ่ง คลิปนะฮะกับความทรงจำนะฮะแล้วก็แนะนำเพื่อนพี่น้องนะฮะ มาเที่ยว มาได้นะฮะที่ลานกางเต็นท์ป้าต้อยนะฮะลานกางเต็นท์ป้าต้อยนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ200ไม่แพงนะครับ แล้วแต่ห้องน้ำนี่ไม่มีน้ำอุ่นนะ น้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะฮะ ลานกางเต็นท์ป้าต้อยนี่อยู่ม่อนงอนะม่อนเงาะเชียงใหม่นะ อันนี้ก็วิวข้างๆนี่วิวข้างๆนะ จะเป็นวิวเขานะฮะ นะวิวเขานะฮะ นู่นเพื่อนพี่น้องอยู่ข้างล่างมีอีกนะที่กลางเต็นท์ผมชี้ไปนู่นนะ นู่นนะอยู่ประมาณสัก 2-3 เต็นท์นะตรงนั้นไฮไลท์เลยนะแต่ แนะนำถ้ารถเตี้ยเขาไม่ให้ลงไปนะ นี่นะสวยนะ เนี่ยสวย
หมอกกำลังขึ้น
สวยจริงนะหมอก กำลังอันนี้เลย เนี่ยฮะ หมอกนะ สวยนะสวยมากนะครับ แนะนำครับเพื่อนพี่น้อง เป็นหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนกางเต็นท์นะฮะสายกางเต็นท์ car camp นะฮะ จุดจอดนอนนะฮะที่นี่นะฮะ ได้หมดนะครับ นะฮะปีใหม่ไม่ต้องโทรมานะฮะป้าต้อยบอกเต็มแล้ว นะฮะเต็มหมดแล้วนะฮะ รับได้ประมาณ400คนนะฮะ เต็มหมดแล้วนะฮะสอบถามนะฮะ นี่นะครับโอ้โห ต้องกี้พาเที่ยวก็ไม่นำเสนอให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นนะฮะ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็เป็นสตอรี่ของ พี่กิ๊กด้วยนะครับ ในการท่องเที่ยวภาคเหนือนะฮะ สวยจริงๆครับผม อยากอยู่นี่สักเดือนจังเลยนะฮะ นี่นะให้ดูบรรยากาศนะ โอ้โห อากาศดีมากฮะตอนนี้ก็14องศานะช่วงเช้าๆนะ14องศานะ14องศา นะฮะ นี่เพื่อนพี่น้องมากางเต็นท์กันนะ มาจากกรุงเทพนะ นี่นะฮะ ใครที่จะมากางเต็นท์ร้านป้าต้อย แนะนำนะครับ สวยฮะมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับบรรยากาศแบบนี้นะ ป้าต้อยบอก มีทุกวันนะทะเลหมอกนะ แต่วันนี้น้อยกว่าทุกๆวันนะแต่ผมว่ามันก็เยอะนะ เขาบอกป้าต้อยบอก ถ้าเมื่อวานเนี่ย หมอกนี่บังเขาเลยนะเขานี่แทบมองไม่เห็นเลยนะ แต่วันนี้ป้าต้อยบอก หมอกน้อยหน่อยโอ้โหสำหรับผมถือว่าสวยขึ้นมาแบบ ขึ้นมาแบบว่าไม่ผิดหวังฮะครับ ขึ้นมาจากข้างล่างนะฮะโอ้โห หายเหนื่อยฮะแบบนี้นะ นี่นะ ฝั่งนี้ก็เป็นวิวเขา นะ ก็แนะนำครับลานกางเต็นท์ป้าต้อยนะฮะนี่นะ ส่วนม่วงน้อยนะฮะก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ นะฮะ ขึ้นเขามา 3-4 เขานะฮะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะลูกพ่อนะฮะนี่นะฮะ โอ้โหสุดจริงๆฮะ อาจจะบำรุงดูแลถึงด้วยนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนใส่ใจเรื่องรถด้วยนะครับนะฮะนี่ ช่องพี่พาเที่ยวก็มาแนะนำให้พี่น้องได้เห็นนะที่กางเต็นท์นะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะฮะ นะครับก็ ครับก็ ถ่ายให้เห็นแล้วนะว่า ลานป้าต้อยนี่เป็นแบบไหนฮะสวยนะฮะ สวยนะฮะที่ไม่มีห้องน้ำนะค่าเข้าก็ คนละ200นะฮะ มีหลายโซนหลายที่ ให้กางนะฮะใครจะมากางก็ โทรมาหาป้าต้อยก่อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า ปีใหม่เนี่ยจะมาหมดสิทธิ์แล้วนะฮะเต็มหมดแล้วนะฮะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เดี๋ยว เก็บสัมภาระวันนี้ก็กลับบ้านนะฮะรังสิตนะครับ กลับบ้านรังสิตนะฮะแล้วก็ ปีใหม่29 30พี่กิ๊กก็อยู่ที่สระบุรีนะมวกเหล็ก3 วันนะ ก็เขาดาวที่มวกเหล็กสระบุรีนะฮะแล้วก็ วันที่1ก็มุ่งหน้าขึ้นอีสานเลยนะฮะก็จะไปที่ไหนกันบ้าง ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ แต่บอกเลยว่าทริปนี้ น่าจะถึงฝั่งนะฮะไปกลางแถวฝั่งเลยนะฮะแต่จะเป็น โซนไหนยังไงนะฮะก็เดี๋ยวมาทำให้คลิป ให้พี่น้องได้เห็นนะฮะ นะสำหรับวันนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะฮะ ก็ขอตัวเก็บสัมภาระก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เดินทางกลับรังสิตนะฮะ แล้วก็พบกัน คลิปหน้านะฮะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม